ลองดูข้อมูลดีๆนะข้อมูลข้อนี้บอกว่าอะไรครับ ในการสั่นพ้องของเสียงในหลอดเรโซแนนซ์นะครับหลอดเรโซแนนซ์อย่างที่พี่บอกนะครับเป็นหลอดที่มันมีสามารถขยับ ขยับท่อให้มันมีความยาวความสั้นได้นะครับเขาบอกว่าใช้เสียงที่มีความถี่หกร้อยแปดสิบเฮิรตซ์ ถ้าอัตราเร็วเสียงในอากาศสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับจะเกิดการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองเมื่อดึงลูกสูบห่างจากปากหลอดเป็นระยะเท่าไหร่ โอเคถ้างั้นข้อนี้ขอสเก็ตภาพก่อนสเก็ตภาพก่อนนะครับในกรณีข้อนี้เนี่ยเขาให้ตัวหนึ่งมาแล้วคือความถี่หกร้อยแปดสิบเฮิรตซ์ ความเร็วของเสียงในอากาศสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาที เขาให้การสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง อ่ะถ้างั้น ลักษณะของหลอดเรโซแนนซ์นะครับเราต้องเข้าใจก่อนมันเป็นหลอดแบบนี้ แล้วปลายด้านหนึ่งเนี่ย มันจะคล้ายๆลูกสูบอะครับ คล้ายๆลูกสูบอะ ที่สามารถ เข้าออกได้ เนี่ยครับ มันสามารถดึงออกดึงเข้าได้เพื่อปรับระยะของมันแล้วระยะของมันตอนนี้มันคือตรงนี้ เนี่ยครับระยะของมันมันคือตรงนี้ เข้าใจเนาะถ้างั้นพี่ตั้งชื่อระยะของมันก่อนว่าตรงนี้ครับมันคือ เอส หนึ่ง แต่ในสูตรบางครั้งเขาก็ชอบเขียนเป็นความยาวของท่อเป็นตัว L ก็ไม่มีอะไรมากครับมันก็แค่นี้แหละนะครับจะเป็น เอส หนึ่ง เป็น L ก็ได้มันคือระยะ ที่เขาต้องการในเกินในการที่จะเกิดการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งถ้างั้นถ้าเราเข้าใจว่าไอ้การสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันจะเกิดหน้าตาแบบนี้ครับจำไว้นะ ปลายปิดตรงนี้ครับ มันจะต้องเป็นตัวที่มันเกิดบัฟพอดีของเสียงนะครับถ้างั้นมันจะเป็นอย่างนี้ จุดเนี้ยครับ ปึ๊บ แล้วปลายอีกด้านหนึ่งที่เป็นปลายเปิดเนี่ย มันจะเกิดพอดีปฏิบัฟพอดีครับมันจะเป็นตัวที่กว้างที่สุดของคลื่น นะทีนี้ดูดีๆดูเฉพาะแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ ดูซีกเดียวของคลื่นเพราะพี่บอกแล้วว่าไอ้คลื่นตัวเนี้ยมันเกิดจากการชนแล้วมันก็สะท้อนกลับมันก็เกิดจากการกลับเฟสของมันโอเคไหมครับถ้างั้นตัวนี้ครับ จริงๆเรามองแค่นี้ ถ้ามองแค่นี้เนี่ยสิ่งที่เกิดกับไอ้คลื่นตัวเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเรามองคลื่นเต็มๆหนึ่งคลื่นนะครับหนึ่งคลื่นเต็มๆนะแบบนี้นะแล้วตัวเนี้ยเรามองตัวเนี้ยครับเป็นแลมด้าใช่ป่ะ ถูกป่ะไอ้ตัวที่พี่ใส่สีแดงๆเนี่ยมันเป็นตัวแค่นี้เองครับ ส่วนตรงเนี้ยของคลื่น เนี่ยครับ โอเคไหมถ้างั้นถ้ามองอย่างนี้จริงๆเนี่ยตอนนี้ครับสิ่งที่พี่ได้เนี่ยคือระยะ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ของพี่อ่ะ มันจะมีค่าเท่ากับแลมด้าส่วนสี่ เนี่ยพี่ได้จากการสเก็ตภาพและจากความเข้าใจของลักษณะของการวางตัวนี้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องมานั่งท่องสูตร เราสามารถดูได้เลยว่าเออถ้างั้นถ้ามันเป็นการสั่นพ้องของครั้งที่หนึ่งเนี่ยลักษณะของหลอดเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นปลายปิดกับปลายเปิดเนี่ยลักษณะตัวนี้มันจะต้องเกิดส่วนหน้าตาแบบนี้ ถ้างั้นตอนนี้พี่ได้แล้วครับข้อมูลมาละทีนี้โจทย์อยากรู้แลมด้าเพื่อมาต้องการหา เอส หนึ่ง ถ้างั้นสูตรข้อนี้ก็ไม่ยากครับถ้าเรายังจำได้สูตรของมันคือ v เท่ากับแลมด้าคูณด้วยความถี่ถูกไหมครับคือความยาวคลื่นคูณความถี่ถ้างั้นโจทย์ข้อนี้มันให้มาแล้วว่า สามร้อยสี่สิบ คือความเร็วของคลื่น นะครับ เท่ากับแลมด้าแล้วคูณด้วยความถี่ความถี่ข้อนี้ใช้หกร้อยแปดสิบเฮิรตซ์ ถูกไหมถ้างั้นพอพี่ได้ตัวนี้ปุ๊บก็เอาหกร้อยแปดสิบไปหารดิครับ ถ้างั้นตอนนี้แลมด้าของพี่ได้ใครอ่ะ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองครับเนี่ยคือแลมด้า หนึ่งส่วนสองตัวนี้คือหนึ่งส่วนสองที่มีหน่วยเป็นเมตรนะครับอันนี้คือหน่วยมาตรฐานของแลมด้าถ้างั้นข้อนี้พี่สามารถเอาแลมด้าตัวนี้ครับ ไปแทนได้แล้วในตัวนี้ครับ ถูกป่ะ อ่ะถ้างั้นข้อนี้พี่ก็จัดการเลยเอาเข้าไปแทนในนี้ อ่ะโอเคนะครับถ้างั้นตอนนี้พอแทนลงไป เอส หนึ่ง มันก็จะกลายเป็นแลมด้าตัวนี้ครับ สิ่งที่พี่ได้นะครับคือแลมด้าถูกแทนด้วยหนึ่งส่วนสองอ่ะถ้างั้นอย่าผิดนะที่ตัวเลขนะดูดีๆนะ แลมด้าพี่แทนด้วยหนึ่งส่วนสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ นะครับถ้างั้นข้อนี้มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนแปดเมตร โอเคป่ะ ถ้างั้นเราคิดเป็นทศนิยมก็ได้ครับคำตอบ S เบอร์หนึ่งของพี่อ่ะมันก็จะกลายเป็นทศนิยมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เมตร จบครับเสร็จ โอเคไหม อันเนี้ยคือลักษณะของการสั่นพ้องที่หนึ่ง แต่ถ้าเรามาดูการสั่นพ้องครั้งที่สอง อ่ะครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองอ่ะมาเริ่มนะครับถ้าครั้งที่สองเนี่ยลักษณะท่อมันจะเป็นยังไง อ่ะมาลองดูครั้งที่สองนะครับสมมุติถ้าพี่อาจจะดึงท่อให้มันยาวขึ้นไปอีกเหมือนเครื่องดนตรีอ่ะเครื่องดนตรีประเภทที่มันมีเป่าออกเสียงแล้วมันจะมีตัวลิ้นใช่ไหมครับที่ทำให้เกิดความถี่ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บแล้วก็ขยับมือให้มันกว้างยาวขึ้นลักษณะแบบนี้ครับมันจะเกิดการสั่นพ้องและเกิดเสียงดังขึ้นมา เข้าใจป่ะในลักษณะการวางมือที่ระยะไม่เท่ากันมันทำให้เกิดโทนเสียงไม่เหมือนกัน นะครับแต่มันจะเกิดการสั่นพ้องหรือดังขึ้นเหมือนกันอ่ะถ้างั้นมาลองดูนะครับลักษณะตัวนี้ก็คือ สมมุติถ้าโจทย์ข้อนี้พี่บอกว่าพี่อาจจะยืดท่อไปอีก เนี่ยครับ เนี่ยพี่อาจจะยืดท่อตรงนี้ออกไปอีก แล้วมันทำให้เกิดการสั่นพ้องขึ้นมาแต่อันนี้พี่พี่สเก็ตคร่าวๆนะครับว่าลักษณะของมันจะต้องเกิดแบบนี้นะ อ่ะถ้างั้นตอนนี้จุดนี้เป็นจุดปลายปิดใช่ไหมครับ แล้วลักษณะของมันน่าจะเป็นลักษณะการสั่นพ้องครั้งที่สองมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ถ้างั้นจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะอย่างนี้ อย่างนี้ อ่า คือพี่จะให้ดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับคือ ปลายปิดเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวที่เกิดบัฟพอดีจุดนี้ ส่วนปลายเปิดเนี่ยจะเป็นตัวที่มันเกิดแอมพลิจูดที่กว้างที่สุดของมันพอดี เป็นตัวที่เขาเรียกว่าปฏิบัฟ นะครับมันจะเป็นตัวที่กว้างที่สุดพอดีถ้างั้นตรงนี้ครับมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าถ้ามันมาเกิดเหตุการณ์ณจุดจุดนี้ที่กว้างเนี่ย มันจะไปซ้ำกับ เอส หนึ่ง ถูกป่ะ นี่มันไม่ใช่ละนี่มันเป็นการสั่นพ้องครั้งที่สองถ้างั้นมันต้องมาขยับอยู่ในส่วนตรงนี้ถ้างั้นถ้ามันเจอหน้าตาแบบนี้นะครับเราดูที่ลักษณะของกราฟ ว่ากราฟคลื่นเนี่ย มันเต็มกี่แลมด้าหรือมันไม่เต็มแลมด้าเท่าไหร่นะครับอ่ะมาลองดูจากจุดจุดนี้นะครับไปจนถึงจุดจุดนี้ ลักษณะของมันคือตัวนี้ ขึ้นมาแบบนี้ อ่าถ้างั้นถ้าเรามาเทียบนะครับถ้าเรามาเทียบนะ ตรงนี้พี่ตั้งชื่อของมันนะครับว่า เป็น S เบอร์สอง อ่ะลองมาเทียบกับกราฟตัวเดิมนะครับตัวเดิมตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดคือสีแดงของพี่อ่ะมันจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับยาวมาจนถึงตรงนี้เลย นี่เลย เนี่ยครับมันจะยาวมาถึงตรงนี้เลยถ้างั้นถ้ามันยาวมาถึงตรงนี้พูดตรงๆนะ S เบอร์สองของพี่ มันจะกลายเป็นสามส่วนสี่ของแลมด้า ถูกไหมเพราะว่าแลมด้ามันคือเต็มคลื่น เต็มคลื่นเนี่ยมันจะมาตั้งแต่ศูนย์ใช่ไหมครับถ้าดูจากเฟสมันนะขึ้นไปแล้วครบรอบกลับลงมาที่สามร้อยหกสิบองศาพอดีเต็มคลื่น นะครับถ้างั้นข้อนี้มันใช้ระยะตรงนี้ไปสามในสี่ของแลมด้าอ่าถ้างั้นข้อนี้ พี่จะได้ตัวใหม่มาละพี่ก็จะกลายเป็น S เบอร์สองของพี่อะครับมันก็จะกลายเป็นสามส่วนสี่แลมด้านั่นเอง ถูกป่ะแล้วตอนนี้แลมด้าพี่ก็ตัวเดิมครับเพราะอะไรครับเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยทุกอย่างเขาใช้เหมือนเดิมถูกไหมทุกอย่างเขาใช้เหมือนเดิมนะครับอ่ะถ้างั้นข้อนี้ สิ่งที่เกิดก็คือพี่ก็เอาสามส่วนสี่ คูณแลมด้าเข้าไปแล้วแลมด้าของพี่อ่ะมันก็คือหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมครับหนึ่งส่วนสองอ่ะถ้างั้นข้อนี้เอาง่ายๆนะมันก็จะกลายเป็นสามส่วนแปด ถูกไหมครับหน่วยเป็นเมตรนั่นเองถ้างั้นข้อนี้ถ้าทำเป็นทศนิยมคำตอบก็ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า เมตร เสร็จ อ่ะเดี๋ยวขยับให้ดูนะครับว่าทางข้อเราทำอะไรกันไปบ้าง โอเคนะครับอ่ะพี่ขยับให้ โอเคนะครับ อ่ะข้อนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดู เบื้องต้นก่อนว่าลักษณะของความถี่ที่มันมีผลกับท่อและทำให้เกิดการสั่นพ้องของเสียงเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้แล้ววิธีการหาคำตอบก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับถ้าเราเข้าใจลักษณะสูตรแทบไม่ต้องจำเลยนะครับสูตรในการหาลักษณะว่าความยาวจะเท่าไหร่จะมีผลต่อแลมด้ายังไงถ้าเราสเก็ตภาพและเข้าใจรูปนะครับแทบไม่มีผลเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ได้นะถ้างั้นข้อนี้น่าจะเคลียร์นะครับ